โลปลายนี่แหละผู
โอ้ นี่อะไรน่ะ
เหนียว ไม่รู้ สาหร่าย
สลายบ่
ครับ
สลาย
เลี้ยงไว้ขายอย่างเดียว เลี้ยงขาย
ขายเหรอ
ครับ ขายทำปุ๋ย อ๋อปลูกผักเป็นตา ผักเลย มอไซค์หลายคันเลย โอ้สุดยอด ในบ้านนะครับเนาะ
ผ้าเหลืองๆแล้ว แล้ววาดมารับมา ครับ
ใช่ไหมคุณพุทธเลยนี่ไปอีกนะ เลยเลยป้ายเหลืองไปอีกนะ โน่น หลักกิโลเมตรที่ศูนย์เลย <coughs> เกือบกิโลเมตรที่ศูนย์นะ
แม่นี่ผมว่านะ ป้ายบอก
เลยป้ายไปอีกโนนโนนที่สองคุณพุทธ โน้นลงไปอีกนะเลยมอไซค์ไปอีก ขึ้นมาเส้นขาวเลยครับขึ้นมาเส้นขาวเลย
ขึ้นมาเส้นขาวนี่ครับ
ครับยกขึ้นมาหมดเลยครับผม
ขึ้นขึ้นเส้นขาว
อ่า ครับนั่งเส้นขาวเลย ครับนั่งบนเส้นขาวเลยครับเสมอกันเลยครับผม
อ่าครับผม นั่งตรงๆกันเลย
อ่า
เออ
อนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะ เออ
มาเส้นขาวนี่ครับตรงเส้นขาวนี่ตรงเส้นขาว
ขึ้นนั่งบนเส้นขาวเลย
ขึ้นมาตรงเส้นขาวเลย
ได้
ขึ้นมาเลยเออนั่งตรงเส้นขาวเลยครับนั่งตรงเส้นขาวเลย
คุณพุทธถ่ายให้ก็ได้
อ่าครับครับเลย
แถวนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังกันนะครับเนาะ โอ้แก้วมังกรด้วยครับนี่ ไร่สวนแก้วมังกรนะครับเนาะคุณประมวลสวัสดีนะครับเด้อคุณประมวลเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันครับได้บุญได้กุศลน้ำกันทุกท่านนะครับเด้อ ทุกท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ได้ รับบุญกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับ
มันครับมันสับปะหลังครับคุณปู่เขาเก็บไว้ทำพันธุ์
อันนี้ไร่ แก้วมังกรนะครับเนาะ มองไปไกลสวยงามมากครับเนาะ ทุ่งนาก็มีวัวด้วยนะครับเนาะ เลี้ยงวัวด้วย โอ้ฝั่งนี้มีถั่วฝักยาวนะครับเนาะข้างทางมีข้าวโพดนะครับเนาะ โอ้โหกมที่หนึ่งครับ กมที่หนึ่งนะครับเนาะ อีกเกือบหนึ่งกิโลนะครับนะ จะถึง บ้านเมือง บ้านเมือง เมือง แพร่นะครับเมืองแพร่ เมืองแพร่สระแอพอพาดอเรือไม่เอก แพร่ อีกประมาณตัวโน้นนะครับแปดร้อยเมตรอ่ะ แปดเก้าร้อยเมตรนะครับเนาะ ไกลอยู่เด้อครับเด้อ ผมโพสพักสันน้ำก่อนก็ได้เด้อ นี่มันหลวงตาโน่นนะโน่นโน่นนะโน่นสูงๆนั่นนะ โน่นตัวสูงมาเด้อ บ้านเมืองแพร่ตำบลนาแห้วนะครับนะ เข้าไปสู่ตำบลนาแห้วแล้วครับ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับนี่เนาะ ครับบ้านเมืองแพร่นะครับเนาะ บ้านเมืองแพร่ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับเนาะ ครับ ญาติธรรมก็มารับมารอรับเยอะ พอสมควรนะครับนะวันนี้ ข้างหน้านะครับนะ ผมเลยอยาก นิมนต์หลวงตา พักสันน้ำกันได้สักหน่อยนะ ไกลเติบอยู่เด้ โนนสูงๆพุ่นนะครับผม ขึ้นโนนผู้ใดวัดนะ แม่นอยู่ข้างหน้านี่ได้ โนนสูงสุดเลย ครับผม ครับ คุณไพ่ครับอนุโมทนาสาธุ เอาขยับขึ้นมาใกล้เส้นเลยครับผมเนาะ เส้นก็อยู่นี่ก็ได้โอเคพอละ ยกขึ้นไปเคนถวายเด้อครับเด้ออันไหนที่จะถวายยกขึ้นนะครับเนาะเสมอหน้าอกเนอะครับยกขึ้นพร้อมกันกับพวกขนมนมเนยที่เราจะเคนจ้าแบบนั้นแหละแม่ เอานะก็ได้โอเคพอละพอดี
ไกลไร
เออ
ไม่มองหุ่น
เอาตามนั้นแหละ เออเพราะว่ามันขยับไม่ทันแล้วมันเยอะแล้วโอเค จ้าจับไปเด้อแม่เด้อจับไว้นะจ้าเนาะ โอ้ยสาวน้อยยกขึ้นได้ลูกนะ น่ารักมากเลยจ้า เออ สาธุไม่ต้องก้มเด้ออย่าก้มเด้อถ้าก้มหลวงตาหลวงตาท่านจะปวดหลังนะครับหลวงตาท่านจะก้มตามหลวงตาท่านปวดหลังเด้อ ครับนั่งตรงๆครับผม โอ้ยเนาะ ท่ายกับบอกกันนะมัน มันก็ยืนขวางล่ำเลยได้ ไม่ได้มีตารางน้ำไผ่ได้เออ โอ้นี่ อะไรนี่ <laughs> ลูกอะไรครับ อะไรอะไรลูกอะไรครับนี่ แตงโมโอ้โหพันธุ์อะไรเนี่ยมาตรงนี้ครับผม อันนี้พันธุ์อะไรครับผม
พันยังอะหมอ
ฮะ
กิมสัน
บอฮะ
กิมสัน
อันนี้ลูกละกิโลนี่ครับ
สิบปลายครับ
ฮะ พันธุ์อะไรครับนี่
พันกิมสัน
กินสารโอ้โหไม่เคยเจอนะครับนี่ตั้งแต่ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นอ่ะ แตงโมยักษ์อ่ะ
แตงมาจากเหนือแตงเรา
แตงลาว
แตงลาวโอ้โห
ห้วยมุ่นหัวห้วยมุ่น
พมุ่นเบา ย ป้าแตงยังไม่ใหญ่แท้นี่
โคตรแตงโคตรแตงโม
เออโคตรแตงโมเลยนี่ เออโคตรโคตรเลยแตงโมเนี่ย ป้า บอกไม่เป็นสิบกิโลผมบอกนี่ ฮะกว่านะ
แตงโม
เออ ป้า เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนี่เลยนี่
ไม่เดินให้จะหาสิบ
เนี่ย
อันนี้พี่น้องถวายมาลูกเดียวเนี่ยผมว่าอิ่มอิ่มอิ่มกันทั้งหมดเลยเนี่ย
ทั้งคณะ มา
ตะลงแบกเขาเลย
เอาเองเด้อ
แตงลาวนะโอ้ลูกใหญ่
คุณหมอก็จะรับลูกใหญ่มาก
โอ้แต่ใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี่ครับเนาะ อ่าแคปให้เองเลยโอ้แตงโม ใหญ่เลย
โอ้ยอยากอยากจะซื้อไปบ้านลองชิมสักลูกเหมือนกัน
เอาดิลองดินั่นมันมีอยู่
แล้วเราไม่กลับกันไงเที่ยงไง
อ๋อ
ถ้าเรากลับไปแล้วจะซื้อจริงๆ
หา
ตอนนี้ไม่กลับเนี่ยมันจะ กิ้งในรถหลายรอบเลย
ครับอนุโมทนาสาธุ ขึ้นขึ้นเสมอกันเลยครับจับจับประเคนร่วมกันเลย
ไม่ต้องก้มเด้อไม่ต้องก้มครับตรงเลย
อบโฆษณา ครับ
นั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะหลวงปู่ท่านปวดหลังเนาะ
อยู่เสมอกันเลยครับเนาะอยู่เสมอกันอย่าอยู่สลับกันเด้อ
ปวดหลัง
ให้อยู่เสมอกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวไว้เสมออกเด้อให้มันได้
ครับ
นั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรง
ยกขึ้นเลยครับเนาะยกอธิษฐานเลย
ๆยกอธิษฐานเลยยกขึ้นเลย
ยกอธิษฐานรอเลยนะครับ
เสมออกครับ อ่าครับผมไม่ต้องก้มนะหลวงปู่ท่านปวดหลังนะจะก้มตามเนาะ
คุณตายกขึ้นเลยพ่อครับยกยกนมอธิษฐานเลย
ก้มเลยคุณตาคุณตายกคุณตาจับนมยกจับนมตาจะยกลูก
ยกอธิษฐานเลยนะครับเนาะนั่งตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ขึ้นอ่าไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มหลวงปู่ท่านปวดหลังครับไม่ต้องก้มเด้อ
หลวงตาท่านปวดหลังอยู่นะครับเนาะ เออไม่ต้องก้มนะ
นั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อ่านั่งตรงๆเด้อครับเด้อ อันนี้ของผู้ใดเนาะนี่ไหว้เด้อ โอ้บ่ทันแล้วครับถ้าอยู่ มันบ่ทันแล้วครับ อ่านั่งตรงตรงๆนะครับเด้อบ่ต้องก้มเด้อถ้าก้มหลวงตาท่านปวดหลังอยู่ครับเนาะถ้าเฮาก้มหลวงตาก็จะก้มตามนะครับเนาะหลวงตาอาพาธอยู่ตอนนี้นะอายกขึ้นเลยครับยกอธิษฐานเลยครับเนาะ เอ่อคุณยายขยับเข้ามาใกล้ขยับมาใกล้คุณยาย ตัวยายนะขยับเข้ามาจับประเคนเอาไว้ยาย สองแพ็คเลยครับยกแพ็คล่างด้วยครับผมยกแพ็คล่างด้วย อ่าครับผม ไป สาวน้อยสวัสดีจ้า สาวน้อยยิ้มเลยลูกยิ้มด้วย <laughs> เออน่ารักมากอ่ะยกขึ้นไปเคนถวายเลยครับยกขึ้นทั้งทั้งน้ำด้วยครับ
ยกทั้งหมด
ยกหมดเลยนะ จ้าประเคนถวายเลยสาธุครับผม เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ ครับ โอเคมือจับไปเลยผ่ากับมือจับไปเลยจับผ่าไปน้ำเลย เออ ถือถือไปนั่นก็ได้เนอะถือไปนั่น อนุโมทนาสาธุบุญกุศล ด้วยกันทุกท่านครับสวัสดีครับ คุณประมวลสวัสดีเด้อคุณประมวลเด้อ คุณประมวลน่าจะเลิกงานออกมา สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับคุณใครยสิทธิ์ด้วยนะครับเนาะ <laughs> คุณยายอนุโมทนาสาธุน้ำเด้อยายเด้อบ่ต้องก้มเด้อยายเด้อ จ้าทึกแล้วยายเฮ็ดสะอาดแล้วยายจ้าถ้าก้มลงกะหลวงตาท่านจะก้มตามเนาะ ครับ อีกประมาณสักร้อย เมตรเศษๆนะครับ ก็จะถึงทางเข้าวัดแล้วครับนะตอนนี้
ครับผม
ใช่ไหมท่านเจ้าคุณ
ใช่ครับ ถ้าจอบไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็จะว่า เจ้าคุณไม่ดี
โดน โดนแล้วเจ้าคุณลดลงเหลือเป็นสังกะรีวัดแล้วงานนี้
เหลือแต่สังกะรีวัดเนี่ย หลวงปู่
แต่ว่าสังกะรีวัดไม่ว่างนะเพราะว่าผมควบไปแล้ว
หมดตำแหน่งกลางอากาศ
ผมไม่ให้มาลงนะผมอาจจะ โน่นให้คุณขึ้นไปเป็นอะไรนะ <laughs> พูดหลายเลย กลับไปกิน
สนามกีฬากาญจนาภิเษก
เออ เออนี่เป็นสนามกีฬานะครับ สนามกีฬากาญจนาภิเษกนะครับเนาะ อำเภอนาแห้วนะครับนะ จังหวัดเลยนะครับนะ ไปไหนไปเลย
ปอนบอกนมข้ามมาเลยมานี่มานี่
เข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเลยโอ้เข้ามาเลยโอ้มาเลยมาเลยนี่สุดยอดเลย
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
อ่าตรงเส้นขาวเลย
โอ้
เออเส้นขาวเลยครับผมโอ้สุดยอดเลย
เท้านี่เหยียบเหยียบน้ำร้อนได้นะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ ยกเว้นไฟนะอย่าไปเหยียบนะละลายเลย
อะไร
หาพอดี
ขาขาเทียม
เออขาเทียม หา
หานมไม่ได้เลยเด้อ
หาขนมเพื่อนเด้อสาธุเนาะ
เดี๋ยวนะพี่รอก่อน
นั่งตรงๆนะครับเนาะไม่ต้องก้มนะครับเนาะ นั่งตรงๆนะ เอายกขึ้นไปเคนถวายเลยครับเนาะยกขึ้นเลยนะครับเนาะ อ่ายกขึ้นไปเคนถวายเด้อครับผม
มีอะไรบ้างครับไม่มีปัจจัยนะ
อ้าสาวน้อยยกขึ้นเลยน้ำยกขึ้นเลยนะลูกเด้อ ครับสวัสดีครับ
ยกขึ้นเลยไม่ต้องก้มนะเงยหน้าขึ้นเลยมองหน้าหลวง
นี่ก็ถึงแล้วครับ วัดโพนสว่างพัฒนารามนะครับ อ่า บ้านเมืองแร่ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย นะครับจะไป
ไม่ต้องก้มนะครับตั้งตัวตรงๆนะก้มมันปวดหลังนะครับก้มเด้อ ตั้งตัวตรงๆไว้นะครับตั้งตัวตรงๆ
มีตังค์ นี่มันนะครับ ครับผม นิมนต์เดินรับเลยก็ได้ครับผมครับ
สาธุ
คุณพุทธคุณพุทธเจ้าอาวาสเหรอ
เจ้าว่า
กี่ภาษา
ถามถามไม่ถามอ่ะ
ไม่ผมก็นึกว่าคุณรู้แล้ว ตามนมัสการครับอาจารย์
อาจารย์กี่ภาษาครับ
มันเยอะแล้วท่านพ่อครูอ่ะ
โอ้ ย ขอโทษขออภัยด้วย บอกสิได้เรียนนั่นบอกหลวงตาให้นะครับผม ครับ หลวงตา ไปเลย
ข้างในก็ได้ ข้างใน
ครับข้างใน
ข้างในศาลา
ครับ ครับ หลวงตาครับผม ครับนิมนต์ทางนี้หลวงตา อันนี้ท่านพระครูปูเลยไหมครับเนี่ย โมเมนต์บ่ โยม ครับผม ครับผมนี่นิมนต์พระครูข้างในเลยครับผมครับตา มันหลายหลายคนบอกพิสุ ฮะมันหลาย ผู้ผู้ใดก็อยากได้ เออเจ้าปู่อ่ะนิมนต์หลวงตาเมตตานิมนต์แล้วครับท่านพระครู
ทางเข้าหลวงตา
อากาศ ตายตาย
ได้นะให้เราดีกว่านะคะ
อันนี้ก็หลวงตาส่งหลวงตาถึงที่พักแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับนะถึงที่พักแล้วครับนะ ไป แอกเลขเลยแบบนี้ใช่ ทำไม อ๋อเนี่ยมันเต็งโมเอาเอาสังกิโลมึงรู้ฮะ โอ้ยไปลึกแท้เฮ้ยเท้าน้ำเนี้ยกองน่ะ ป้า โอ้โหมันไปลึกแท้เม็ดสิบกิโลมันบ่เนี่ย เอามือเพิ่นเอามาถวายเพื่อเห็นหน่อยเดียว
เอาอันนี้
คนสวยอยู่ในรถ
ของเจ้าของคนเบรก อันนี้ถวายรถ
อันนี้เขาถวาย
ก็เป็นสองน้อยคนถวายในรถ
อ๋อ
เอาไปแล้ว
ป้าตัวพันพันเพิ่นเหรอเพิ่นเพิ่นเบาะอยู่บ่
พันอย่างก่อน
พันเดียว
จักได้ยินแต่ว่ามาแต่บ้านนี่อย่างก็มุนมุนนี่แหละ
มาแต่บ้านห้วยมุน
ห้วยมุน แต่งแบบฟังลาวคุณบอกได้ไง
บ่ โอ้ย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 บ่เอาบ่เอา
แตงโมมาจากฝั่งลาวนะครับพิลึกอีหลีนะครับพี่น้องเนอะนี่
โน้ยใหญ่ก็โด
น้อยโลงก็ด้อนี่
ใหญ่
เอาไปเสื้อบ้าได้เนาะ
เออ
เนอะ
ยังยังคู่หาอยู่
เสื้อ เออ
แต่เบิดหน่วย
เออเสื้อหมดหน่วยเลยแล้วเนี่ย
ศรัทธาแรง
ศรัทธาแรงด้วยความเลย
โอ้ยสองลูกเลยนะ
เออ สองลูกเลยหน่วยบ้างเยอะเลย